ครับผม สวัสดีครับ มาพบกับช่อง คนล่าฝันหวยฟรีนะครับ คนล่าฝันหวยฟรีดูดีๆมีโชคนะครับ ติดตามได้นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับท่านใดรับชมขอให้เฮงๆนะครับโชคดีเฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับ รับประกันนะครับสูตรเลขวิ้งบนแม่นๆ วันที่สิบหกกพนี้นะครับ งวดที่แล้วทางช่องก็ให้ไปที่ วิ่งเจ็ดรองสามนะครับ ติดตามทางช่องจะรู้นะครับ งวดนี้ ก็ให้ที่สามรองห้านะครับ สองตัวนี้มาแน่นอนครับ วิ่งสองตัวเพิ่มมาสองตัวได้สองตัวเต็มๆนะครับ ชุด อาจจะมีมาหลักร้อยตัวหนึ่งมาหลักสิบตัวก็ได้นะครับไม่แน่นอนเสมอไปอาจจะเป็น มาทั้งสิบทั้งหน่วยคู่กันก็ได้นะครับ จัดชุดได้ไม่แน่นอน งวดที่แล้วก็ให้ไปที่วิ่งเกียรรองสามนะครับ ก็เข้ามา ก็ออกมาที่ สามศูนย์เจ็ดนะครับเข้าทั้งสามทั้งเจ็ดนะครับ ถ้าวิ่งก็เข้าทั้งสองประตูนะครับกำไรล้วนๆเลยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ทางช่องด้วยนะครับใครที่เข้ามารับชม การคิดคำนวณหวยเป็นเพียงแนวทางในเชิงคณิตศาสตร์นะครับไม่สนับสนุนเรื่องการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆ ทุกกรณี คิดค้นขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางช่องก็นำเสนอเพื่อเป็น ความบันเทิงนะครับ ใครที่ชอบท่านใดที่ชอบก็ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปนี้ นำเสนอ ท่านใดที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปีไม่ควรรับชมนะครับ ขอบคุณทุกท่าน ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจนะครับ ทางช่องเราก็ นำเสนอชุด สองตัวนะครับวิ่ง แล้วก็ ลงให้อีกเป็นชุด นี่คือคู่ชุดนะครับคู่ชุดสองตัวบนงวดประจำวันที่ ชุดสองตัวบนแม่นๆงวดประจำวันที่สิบหกกพ สี่หกนะครับ มาชัวร์ห้าชุดตรง ห้าชุดตรงนะครับมาชัวร์ห้าชุดตรงไม่ต้องกลับ ครับ ห้าสามห้า สามแปด สามเก้าห้าแปดห้าเก้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ทางช่องรับประกันร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ การคิดคำนวณหวยเป็นเพียงแนวทางในเชิงคณิตศาสตร์นะครับ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆ ทุกกรณี คิดค้นขึ้นมา เพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นครับ ช่องนำเสนอเพื่อความบันเทิงเป็นความชอบส่วนบุคคลนะครับ ท่านใดที่ไม่ชอบก็กดผ่านนะครับ ท่านใดที่ชอบก็ ลืมกด ไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม ก็ขอบคุณท่านใดที่รับชม ท่านใดที่ติดตามอยู่ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการสร้างบุญสร้างกุศลให้กับท่านใดที่ เพื่อนร่วมโลกนะครับ ต้นทุนน้อยครับดูช่องนี้ชมช่องนี้ครับต้นทุนน้อย ไม่ต้องลงทุนเยอะครับถูกก็คือถูกครับ ผิดก็คือผิดครับว่าไปตามสูตรครับ การคิดคำนวณหวยก็มีผิดมั่งถูกมั่งครับ แต่จะให้ถูกทุกงวดก็ไม่ใช่นะครับ ก็ยังมีผิดมั่งนะครับ ไม่ว่าจะเจ้าไหนอาจารย์ไหนทั้งนั้นนะครับ ก็ยังมีผิดทุกเจ้าทุกอาจารย์นะครับ ไม่มีเจ้าไหนอาจารย์ไหนที่จะถูกตลอด นี่แหละครับอย่าลืมนะครับฝากชุดสองตัวบนนะครับ จะสรุปให้อีกทีก็ใกล้วันหวยออกนะครับ จะเน้นให้สองชุด หรือไม่ก็สี่ชุดนะครับ เฉพาะ สองตัวบนนะครับ ทางช่องก็จะไม่คิดไม่คำนวณ สูตร นะครับแต่จะจับเป็น จัดให้เป็นเลขวิ่งแล้วก็ชุดสองตัวนะครับ ชุดสองตัวมานะครับมาหนึ่งตัว ชุดสองตัวมาหนึ่งชุดตรงบน มาชัวร์ นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ รับประกันนะครับ ทางช่องก็ขอฝาก ไว้ด้วยนะครับผม ก็การคิดค้นคำนวณหวยเป็นเพียงแนวทางในเชิงคณิตศาสตร์นะครับ ไม่สนับสนุนเล่นการพนันและสิ่งผิดกฎหมายใดๆโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม การคิดคำนวณหวยคิดค้นเพื่อเป็นความชอบส่วนบุคคลนะครับ ก็ไม่ได้บังคับกันนะครับใครชอบก็ชอบใครไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ตามเชิงคณิตศาสตร์ คิดค้นขึ้นมา ก็หวัง อยากให้ทุกท่านนะครับอยากให้เข้าทุกงวดนะครับ ปังๆทุกงวดจะดีนะครับ อ่ายังไงก็ขอขอบคุณนะครับท่านใดที่ติดตามรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนกดติดตาม ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมฝากด้วยนะครับช่องคนรับฝันหวยฟรี ดูดีๆมีโชคครับผม สวัสดีครับ